วิธีปลูกว่านหางจระเข้จากใบที่ถูกต้องให้ทำแบบนี้ค่ะนำต้นว่านหางจระเข้มาตัดรากออก ส่วนรากที่ตัดออกท่านสามารถนำไปปลูกขยายพันธุ์ต่อได้เลย ที่ส่วนของลำต้นจะมีส่วนที่เป็นสีเหลืองๆเป็นวงเนื้อเยื่อรอบๆและเป็นชั้นๆตามรอบกาบใบของว่านหางจระเข้ตรงนี้จะมีสเต็มเซลล์อยู่ค่ะซึ่งสเต็มเซลล์ก็คือเซลล์ต้นกำเนิดที่มีความสามารถในการสร้างเซลล์ใหม่ทดแทนเซลล์ตัวเองได้อย่างไม่จำกัดนั่นเอง ทีนี้ให้ใช้คัตเตอร์ที่สะอาดกรีดตามวงรอบของใบว่านหางจระเข้เพื่อให้ได้สเต็มเซลล์ติดออกมากับใบด้วย แล้วปล่อยพักไว้ก่อนปลูกประมาณ 1-2 สัปดาห์เพื่อลดการเน่าเสียของใบที่จะนำไปปลูกนั่นเองค่ะ จากนั้นให้นำใบว่านหางจระเข้แนบกับไม้ดาม โดยให้เหลือส่วนปลายไว้เสียบลงดินเล็กน้อย แล้วนำยางรัดมารัดใบเอาไว้ให้ติดกับไม้ดามตามที่เราทำให้ดูเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็เอาลงปลูกในดินตามที่เราทำให้ดูได้เลยค่ะ ประมาณสัก 1-2 เดือนรากหรือลำต้นใหม่ก็จะเริ่มงอกออกมาเอง